สวัสดีครับ วันนี้ 17 เมษายน 2566 นะครับ มันก็ใกล้วันที่ 19 มานะครับ ยังมีความหวังในการที่เหรียญต่างๆ จะพุ่งขึ้นไป เราก็รอดูกันต่อไปนะครับ ใกล้วันเข้ามานะครับ หลังสงกรานต์ต้องได้รับข่าวดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นั้นต้องมีการย่อตัวกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนั้นพากันพุ่งขึ้นไปเยอะแยะเลยนะครับ หลายๆตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาพุ่งกันไปยังไงแล้ว
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ทำไมมันถึงย่อตัวลงมานะครับดูที่ Luna ก่อนเลยนะครับ เข้าไปดูที่ Luna นะครับลุงก็เก็งเอาไว้ว่าเขาจะขึ้นไปที่ 0.0060 นะครับ ตอนนี้เขาก็บีบตัวเข้ามาหากันอย่างน่าสนใจนะครับ ตัว Bollinger Band บีบเข้ามานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามา มันก็จะผลักออกมาถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะผลักลงมาด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันยืนเหนือมันก็จะผลักขึ้นด้านบนนะครับ ในการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับ แต่ช่วงนี้โดยส่วนใหญ่มันจะผลักลงด้านล่างนะครับ ราคาก็เลยร่วงลงมานะครับ แต่ว่าพอจากนี้ไปเข้าใจว่ามันจะผลักขึ้นนะครับ เพราะว่า MACD นั้นก็ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็กำลังเดินทางเข้าไปที่จุด zero นะครับ เส้น zero นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ถึงเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ ราคาก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปทันทีนะครับ ลุงก็กล่าวไว้ว่าถ้าท่านมีทุนตอนนี้ก็คือจะเข้าควรจะเข้าในช่วงระยะเวลานี้นะครับ อาจจะเข้าที่ 0.0042 นะครับ เพราะว่า พอถัดไปแล้วมันจะไม่ลงมาแล้วนะครับ มันจะพอมันขึ้นแล้วมันจะขึ้นไปเลย เราจะเสียจังหวะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ รีบเอาทุนเรามาเข้าไว้ตอนนี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบนะครับถ้านักทุนก็ควรใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงพูดนะครับ ใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ เราก็ดูด้วยว่ามันจะขึ้นไปยังไง ก็ดูอ้างอิงจาก เหรียญ USD นะครับ จังหวะของเขานั้นก็เคยพุ่งขึ้นไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง USD นั้นก็พุ่งขึ้นไปรุนแรง แล้วก็ MACD เขาก็กำลังจะขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ เข้าใจว่าตอนนี้ก็ยังคงต้องรออีกประมาณวัน 2 วันนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับ 18 19 หรือวันที่ 20 ก็อาจจะมีโอกาสพุ่งทะยานขึ้นไป อันนี้ลุงก็ พูดจำเอาไว้นะครับว่าเป็นคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้ว ถ้าเกิดท่านมามองมาฟังอีกรอบนะครับ กลับมาฟังอีกรอบหนึ่งก็จะได้เข้าใจว่าทำไมลุงถึงกล่าวกันไปอย่างนี้นะครับ มาอีกตัวนะครับ IOST นะครับก็เป็นจังหวะเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ พุ่งขึ้นมานะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปถึง 0.42 ก็ไปที่ต้นทุนของลุงนะครับ ลุงก็ กระเป๋าลุงก็อยู่ที่ 0.42 นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 4,700 นะครับนะแต่ว่าลุงก็ไปตั้งขายไว้ที่ประมาณสักแถวๆนี้นะก็คือ 0.5455 นะครับ ก็ถ้าเกิดขายตรงนั้นได้ก็จะได้ประมาณ 2-3 พันนะครับ ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลุงเห็นว่าจังหวะของมันนั้นก็กำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และจุดสูงสุดของมันที่จะเป็นจุดพักนะครับ คือจริงๆก็คือว่ามันพุ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นจุดพัก เพราะว่ามันเกินกรอบ linear regression นะครับ เมื่อมันเกินกรอบมันต้องกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็ต่ำๆลงมาแล้วทีนี้มันก็จะ sideway กลับขึ้นไป แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีตัวนี้พุ่งขึ้นไปชนก่อนนะครับ เมื่อมันชนเสร็จก็หมายว่ามันจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย ทีนี้พอสูงสุดมันก็จะลงมาต่ำสุดนะก็แต่ว่าจากจังหวะนี้มันก็อาจจะกลับขึ้นไปที่สูงสุดอีกก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในเงื่อนไขของการเคลื่อนตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้ามันเป็นสัญญาณแบบนี้ก็หมายความว่ามันจะจับตาดีๆนะครับ มันจะพุ่งขึ้น เพราะว่า มันเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ หมายความว่าถ้ามันยังคงรักษา รูปทรงนี้นะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวพุ่งขึ้นไป MACD ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ Bollinger Band ก็ยังคงบีบตัวเข้ามากัน ถ้าเกิดมันพุ่งมันก็จะพุ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกัน เราไปยืนยันด้วย IOST USD นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเคยพุ่งขึ้นไปสูงเรียบร้อย แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ตัวนี้ก็รอจังหวะแค่ว่ามันจะรักษา volume เข้ามา แล้วก็ค่อยๆทะยานพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ IOST นะครับทีนี้เรามาดูกาล่ากันบ้างนะครับ กาล่าก็เคยพุ่งทะยานขึ้นไปถึง 0.0.15 นะครับ ตอนนี้มันก็ย่อตัวลงมานะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่มันบีบตัวเข้ามากันใช่ไหมครับ แล้วราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยผลักตัวเองขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้มันก็จะไปที่ใกล้ๆ1.1ใกล้ๆ 1.9 ก็คือ 1.8586 นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีโอกาสเป็นเช่นนั้นตอนนี้ก็น่าจะเข้า แล้วก็คอยถืออดทน แล้วก็ให้มันไปถึงที่กำไรที่เราต้องการ ก็เรียนในทั้งทุนถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะ มา sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ จะ sideway อยู่บริเวณนี้เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้แกน linear regression มันยังคง sideway down นะครับ sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปของเขาก็คือเขาก็จะต้อง sideway มาด้านข้างแล้วก็มา sideway อยู่บริเวณนี้อีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ รวมเบ็ดเสร็จของกาล่านะครับถ้านับรวมนี้ก็น่าจะประมาณสักอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ราคามันถึงจะปรับเปลี่ยน sideway ขึ้นไปนะครับถือราคาก็อยู่ประมาณสัก 1.0 นะครับ ถ้าจะมา sideway ก็จะ sideway ประมาณ 1.60 หรือ 1.7 ก็ได้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกาล่าที่เป็น THB นะครับ ทีนี้จะไปดู USD นะครับ ก็ อย่างที่ลุงเคยเรียนให้ทราบนะครับว่าจังหวะของเขาก็จะ sideway ออกมานี้แล้วก็หักขึ้นไปนะครับ แล้วก็จังหวะของเขาก็เป็นไป ตามจังหวะของตัว MACD นะครับราคาก็ sideway ออกด้านข้าง เพราะว่า MACD ชี้ออกด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถัดมานะครับดู BTC กันบ้างนะครับ BTC เป็นอย่างไรนะครับ BTC ก็มันก็ยังคง sideway ออกด้านข้าง คือการเคลื่อนตัวของราคานะครับ เราจะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นค่อยๆขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาดีดกลับคืนขึ้นมานี่เขาค่อยๆขึ้น แล้วก็ย่อลงมาสร้างเส้นเทรดแล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อสร้างเส้นเทรดแล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อสร้างเส้นเทรดแล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อสร้างเส้นเทรดขึ้น แล้วก็ย่อสร้างเส้นเทรดก็อีกประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับ ราคาก็จะไปที่ล้าน2ล้าน3หลังจากนั้น ราคาก็มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือการเคลื่อนตัวขึ้นเหมือนกับว่าเขา sideway down ลงมานาน แล้วการ sideway down มันใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นการเคลื่อนขึ้นตัวนี้ก็ต้อง มีการสร้างแนวเทรดค่อยๆขึ้น แล้วสร้างแนวเทรดค่อยๆขึ้น แล้วสร้างแนวเทรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าเขาจะขึ้นแล้วย่อตัวขึ้นแล้วย่อตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากจังหวะของอันนี้เป็นของ USD นะครับ เป็นเหรียญ USD นะครับ เดี๋ยวลบ ภาพเก่าๆก่อนนะครับ ลักษณะของเขาก็คือเคลื่อนตัวขึ้นมาแล้วสร้างแนวเทรดนะครับ คือเคลื่อนตัวขึ้นมาแล้วสร้างแนวเทรดแล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นมาแล้วสร้างแนวเทรดแล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน ถ้าอยากจะเข้าเราจะเข้าตรงไหนดีนะ ก็แน่นอนว่าเป็นแนวเทรดเส้นที่เขากำลังสร้างนี่นะครับก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูนะครับ เราจะต้องพิจารณาดูดีๆนะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นเงินนะครับ ถ้าเกิดเรามีความอดทนพอเราซื้อตอนนี้เราเริ่มเข้าเก็งกำไรตอนนี้ ท่านก็ต้องทนถือต่อไปให้ได้จนกว่าเขาจะมีผลกำไรที่พอเพียงนะครับ ถามว่าตรงนี้สูงสุดของเขาจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปที่ประมาณสักราคาอยู่ที่สูงสุดของ linear regression ก็คือบริเวณนี้นะครับ ก็คือ 32,000นะครับถึง 34,000นะครับ ราคาที่เขาจะสร้างก็ขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดแล้วก็ขึ้นไป สร้างแนวเทรดแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับก็ท่านนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับ ยังไงก็ต้องอดทน ต่อไปนะครับ นี่ก็คือ BTC นะครับ ต่อไปเราดู ETH นะครับ ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปถึง 770,000นะครับ ถือว่าทำ new high ในรอบคือ 2-3 ปีนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเห็นไหมครับว่าเขาก็เคยขึ้นมาสูงสุดที่ 60,000 กว่า เขามาสูงสุดที่ 60,000 กว่านะครับ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เขาไปสูงสุดที่ประมาณสัก 72,000นะครับ เมื่อก็คือเมื่อคืนนี้เองนะครับ พุ่งทะลุไปถึง 72,000 72,000 บาทนะครับ จังหวะเขาก็ยังคงคือเขาก็ต้องรักษาระดับเพราะว่าเขาเลย linear regression เขาก็ต้องบีบกลับเข้ามาให้อยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ทีนี้เมื่อบีบกลับเข้ามาเขาก็อาจจะ sideway ลงมาที่ประมาณสัก 66,000นะครับตัวนี้เราก็ดูว่าเขาจะมีโอกาสที่ sideway มาที่ 66,000อาจจะ sideway มาแล้วก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ ราคา ถัดมาก็คือ 76,000นะครับประมาณ 76,000 หรือ 78,000คือที่ทางความน่าจะเป็นหรือความโอกาสที่เป็นไปได้นะครับดูจากการเคลื่อนตัวของราคาก็น่าจะประมาณนี้นะครับคือเคลื่อนตัวมาที่ตรงนี้แล้วก็จะ sideway ลงมาตรงนี้นะครับ sideway มาตรงนี้ก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปที่ 7-8 หมื่นนะครับก็ราคาก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับนักลงทุนก็ลองดูนะครับว่าเคลื่อนตัวของราคาก็เราก็คาดเดาได้ว่า มันจะ sideway มาด้านข้างแล้วก็ต่ำลงมาก็อาจจะมารอรับอีกรอบหนึ่งที่ 66,000 หรือ 68,000นะครับก่อนที่มันจะ swing up ขึ้นไปอันนี้อยู่ที่ท่านนักทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับลุงก็ แนะนำแนวทางให้ดูล่วงหน้านะครับว่าเป็นจังหวะแบบนี้นะครับเห็นได้จาก USD นะครับจังหวะของ USD นั่นก็คือพุ่งเกินขึ้นไปแล้วพุ่งเกินขึ้นไปที่ 20,000 20,000 ไอ้2,001ครับ2,001 ดอลลาร์นะครับเขาก็จะค่อยๆ sideway ลงมานะครับก็อาจจะมาที่ประมาณ 1,900 หรือ 1,800 อีกรอบหนึ่งก่อนจะดีดกลับขึ้นไปที่ 2,200 หรือ 2,300 นะครับซึ่งการเคลื่อนตัวของเหรียญมันก็เป็นแบบนี้นะครับค่าเงินของค่าของราคานะครับเราก็เก็งกันได้ล่วงหน้าถึงตรงนี้ท่านต้องขายนะครับเป็นลุงลุงจะขายซะขายเสร็จ ลุงก็มารอรับอีกรอบหนึ่งขายเหมือนกับขายตรงนี้เสร็จก็ได้กำไรจำนวนหนึ่งก็ถ้า ลงทุนเป็นล้านลุงก็ได้แสนสองแสนก็ไปท่องเที่ยวนะครับเพื่อรอจังหวะโอกาสมาเปิดดู เหมือนกับเป็นนักเทรดเดอร์เป็นอาชีพนะครับก็คือถึงตรงนี้เราทำได้ 100,000 เราก็กำไรสมมติว่ากำไร 100,000นะครับเราก็เที่ยวแล้วก็พอเงินหมดพอดีจังหวะมันก็ลงมาให้รับพอดีคือต้องมีทุนอยู่นะครับต้องแบ่งเงินเป็น คือต้องบริหารเม็ดเงินให้เป็นนะครับถ้าจะเป็น เทรดเดอร์นะครับเป็นนักเทรดนะครับต้องบริหารเม็ดเงินให้เป็นถัดมานะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ อย่างที่ลุงบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเราต้องรอดูนะครับ Bitkub นะครับ KUBCOIN นะครับเขาก็พุ่งขึ้นไปนะครับจาก 58 59 พุ่งขึ้นไปถึง 61 นะครับเขาก็ย่อตัวลงมานะครับนี้ก็ยังคงจะต้องขึ้นต่อนะครับเพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หมายความว่าราคาพักตามจังหวะของเหรียญต่างๆนะครับตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเรารับที่ 60 ได้นี่ถือว่าเป็นจังหวะโชคนะครับเป็นจังหวะโชคคือมันลงมาที่ 60 แล้วเราซื้อเราก็มันก็จะเด้งกลับขึ้นไป แล้วจังหวะถัดไปมันก็ sideway ขึ้นไปนะครับเพื่อมันจะ sideway อยู่ด้านข้างนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงนี้โชคดีนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่เข้ามาเชื่อลุงนะครับเช่นเดียวกันกับ JFIN นะครับทีนี้เขาก็จะค่อยกลับขึ้นไปนะครับเขาจะไม่ลงมา 10 บาทอีกแล้วนะครับเดิมทีเห็นไหมครับแต่ว่าไม่แน่นะครับมันอาจจะมีโอกาสถ้าเกิดเขาไปชนด้านบนแล้วเขาก็เด้งลงมาเลยคือถ้าเขาเกิดเขาชน linear regression เขาก็จะถูกพลัง บีบกลับลงมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ sideway ด้านข้างเพื่อเปลี่ยนแกนทิศทางนะครับ เขาก็จะถูกบีบลงมากลับมาอีกรอบทีนี้ก็จะเป็นประมาณสัก 5 บาท 6 บาทนะครับถ้าเกิดเขาลงมาอีกรอบนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ JFIN ถ้าเขาเป็นจังหวะขาลงเขาก็จะลงมา ได้อีกเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เขายังคง อดทนเราก็สามารถค่อยๆเข้าเรื่อยๆ แล้วก็ชนด้านนี้ชนจนกระทั่งเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป เรามองดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขามี new low นะครับเมื่อเขามี new low ก็อาจจะเป็น new low อีกครั้งในจังหวะถัดไป แต่ว่าถ้าเราดูดีๆ มันก็มีโอกาสที่จะ sideway ด้านข้าง แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ก็เลยเป็น 2 จิต 2 ใจ แต่ว่าถ้าในช่วงตอนนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเพราะอะไรครับ เพราะ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ถ้า MACD ชี้ขึ้นไปนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆเบี่ยงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าดูตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปของจะตามทิศทางของเหรียญทุกตัวนะครับ อันนี้เราก็บอกกันมาเยอะแล้วนะครับ มากันตามจังหวะนะครับ Dogecoin ก็เช่นเดียวกันนะครับจริงๆดู DOD หน่อยก็ได้ แต่ว่าราคามันเยอะเกินไปนะครับ 87 บาท อันนี้ก็ 2 ดอลลาร์ก็มันก็เยอะเกินไป เพราะฉะนั้น เลยมาดูที่ Dogecoin นะครับเขาก็มีจังหวะ swing down นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เมื่อวานเขาก็พุ่งขึ้นไปสูง แล้ววันนี้ก็สวิงขึ้นอยู่ระหว่างนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพุ่งขึ้นต่อดีหรือว่าจะลงมาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เขาเมื่อเขาลงมาเขาต้องลงมาด้านล่างนะครับ คือจังหวะตรงนี้เขาสูงสุดแล้วเนี่ยน่าถ้าถึงตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกด้านข้างหรือพุ่งขึ้นไปต่อ เขาก็อาจจะ sideway down ลงมาด้านล่างก็เป็นไปได้นักลงทุนก็ระมัดระวังนะครับสำหรับ Dogecoin ถ้าเกิดเขาขึ้นเขาก็จะ sideway ขึ้นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ดูหลาย ๆ เหรียญก็จะเห็นว่ามี สีแดงเยอะเลยนะครับ มี สีเขียวแค่ตัวบางตัวนะครับที่สีเขียวอยู่นะครับ เราก็ต้องทำอกทำใจ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกเล่นนะครับ เลือกเล่นตัวที่เป็นจังหวะ ที่มี MACD นั้นชี้ขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูซิลเห็นไหมครับ เราต้องเลือกตัวที่มี MACD ชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะราคามันจะ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ก็ยิ่งจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดู เพื่อว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่ เราต้องดูที่ตัว RSI นะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องมือที่เป็น RSI เข้าไป เอาเครื่องมือตัวอื่นที่มี RSI ก็คือตัวนี้ RSI ยังคงชี้ขึ้นไปแล้วจะไปที่ overbought คือ 70แน่นอนว่าเขาขึ้นไปถึง 70 เขาก็จะย่อตัวนะครับยังคง MACD ยังคงชี้ขึ้นไป มันก็จะเลยไปที่ 80 แล้วก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปที่ด้านบนของ linear regression นะก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ เพราะฉะนั้นจากลักษณะทั่วไปก็น่าจะ ทุกคนก็น่าจะทำใจได้แล้วนะครับ ก็คือว่าเราต้องดูจังหวะของ MACD ให้ดีนะครับ ถ้าเขายังคงชี้ขึ้น เหรียญทุกเหรียญก็มีการขึ้นนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นสีแดงก็ตาม ทีนี้เราก็จะไปดูเห็นไหมครับว่าไปดูจังหวะต่างๆ ก็เป็นจังหวะที่ดูราคาน้ำมันนะครับ ก็บวกขึ้นไปนะครับ ราคาทองคำก็ ยังคงบวกนะครับ อยู่ที่ 2,000 นะครับ แต่ 2,000 ก็จะทองคำก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป 3,000 4,000 นะครับ เราต้องเรียนให้ท่านทราบล่วงหน้าก่อน ส่วนราคาค่าเงินบาทก็จะค่อยๆอ่อนค่าขึ้นไปนะครับ ถ้าเราไปดูค่าเงินบาทนะจังหวะของเขาก็สวิงตัวกลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะถัดไปเห็นไหมครับว่าเขาเปลี่ยนแกน linear regression เรียบร้อย เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็น่าจะไปที่ 35 บาทนะครับ เดิมทีนั้นเขาเคยลงมาแล้วก็ดูเหมือนทำท่าว่าจะร่วงลงมาที่ 29 แต่ว่า พอจริงๆแล้วเขาไม่ลงมาที่ 29 เขาก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ จังหวะโดยจังหวะโดยรวมทั่วไป MACD ชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคาค่าเงินบาทจะอ่อนค่า ไปที่ 35 บาทได้ต่อไปนะครับ ก็เรียนให้ท่าน ที่เล่น Forex นะครับ ได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ค่าดอลลาร์ไอ้ค่าคริปโตของเรานะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็น่าสนใจที่จะเข้าลูน่านะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ MACD ยืนอยู่เหนือจุด 50 ชี้ขึ้นอยู่เหนือเส้น 50 แล้วราคา MACD เข้าไปใกล้เส้น Signal RSI ยืนอยู่เหนือเส้น 50 นะครับ เพราะนั้นราคาจะพุ่งยาวแล้วพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับพุ่งยาวแล้วพุ่งทะลุขึ้นไป มันก็จะไปเกินเส้น linear regression ใช่ไหมครับแล้วแต่มันก็ยังคงต้อง sideway ด้านข้าง เพื่อสร้างแนวเส้นเทรดก่อนที่จะพุ่งไปต่อนะมันน่าจะเป็นเช่นนี้นะครับ ทุกท่านก็เข้าได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการที่จะได้กำไรในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ลุงก็ขอกาวลูน่าไว้ก่อนนะครับ ต้องจับตาดูลูน่าให้ดีๆนะครับ ว่าเขาจะพุ่งขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ลุงรอก็น่าจะลุงรอวันที่ 19 20 นะครับ ที่เขาจะพุ่งทะยานขึ้นไป ลุงก็เริ่มบอกตั้งแต่คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ไว้พบกันยังไง ถ้าเกิดท่านชอบนะครับเข้ามาฟังลุงประจำนะครับ ท่านก็จะได้เห็นแนวทางและความคิดไอเดียต่างๆ มีจุดอ้างอิงอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ท่านนักลงทุนควรจะมองแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขานะครับ แล้วก็ลงทุนอย่างเดียวแล้วก็ใช้ความอดทนให้เป็นไปตามจังหวะของการเคลื่อนตัวของ MACD นะครับ ก็ขออวยชัยให้พรให้ทุกคนนะครับ กลับมาแล้วก็ทำเงินร่ำรวยร่ำรวยกัน ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน แล้วก็ ไม่มีใครสมัครสมาชิกเข้ามาเลยในช่วงนี้แสดงว่าทุกคนเสียใช่ไหมครับ ถ้าเกิดท่านได้ก็สมัครเข้ามานะครับ เป็นสมาชิกโดยใช้เศษเงินของท่านนะครับราคาก็ 35 บาท 50 กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับ ก็ฝากสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเศรษคริปโต Channel